And I'm back on my feet again. This is the feeling, I can't believe it. My heart is bleeding out now. I'm dangerous.
กูเลยนี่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 ไปนี่กูเห็นกูเห็นกูอยู่นี่กูอยู่นี่
มันอยู่ฝั่งไหน
ออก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 
ไหนวะกูยังไม่รู้เรื่องเลย
จะนับ
จัดการ
ออกออกออก
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่มึงมึงมึงเหรออ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไอ้ฟูรัสกู
เต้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 เอาอีกมึง
ไอ้ฟูรัสกู
เต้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 ต่อมาพี่เมฆอ่ะพี่เมฆก่อน
เมฆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงไอ้เมฆ
ก่อนก่อนก่อน
Yo this is อย่า
ไอ้อีกี้รู้แล้วแน่นอนนะโดนโดนแกล้ง
เย้
วงมาวงมาวงมา
นี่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 โมมาโมมาโอ้ไม่ไหวสัตว์ ยิงยังยิงยังยิงยัง เจ็บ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 ไอ้ไอ้ไม่เจ็บไอ้ไม่เจ็บ
กินหนัก
ใช่ใช่โอ้มีเมฆว่ะ
โอ้แย่งไอ้วอใครแย่งไอ้วอกูเมื่อกี้
มามา
ของขนาดนี้ใช่แน่นอน
เอาไหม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 
อ่ะไปเลย
เอาไหมล่ะ
เอามามามึงมีไอ้วอไหมอ่ะ
มีอยู่ห้าอยู่มีสามลูก
เอา ทำไมวะ
คือมีอยู่สามลูก
จริงวะกูก็เป็นอย่างนั้น
ด่าเลยเอาละเอาดีๆเลยนะเอาเอาเล่นเล่นดีๆ
เฮ้ยกูโดนอะไรยิงเนี่ย
สวัสดีครับ
น้ำน้ำ
อีกกี่ดาว
โอ้น้ำร้านกูอ่ะสวัสดีครับพี่เมฆ
ไปนึงนะพันยาก่อน
เออจัดการ ชุบหน่อยชอบชุบหน่อย
เกือบตายนะเกือบตายนะ เอากูไปซ้ำกี้ทำไมวะ
ขอบใจเพิ่มเลยให้กูด้วย
ไปคนต่างได้ไง
กินหนัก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 
เอาวิ่งดิเฮ้ยทำไมกูกดวิ่งไม่ติดวะ
โอ้
นั่นไงกูกดวิ่งไม่ติดแล้ว
เอาไม่อยู่อ่ะบอกเลยสามคนเอาเอาพี่เมฆไม่อยู่อ่ะ เฮ้ยพี่เมฆกูหันจริงใจแล้วไปข้างหลัง
นี่ต้นน้ำนี่
เฮ้ยกูว่าพี่เมฆเก่งอยู่นะไม่สามคนไม่ล้มลูกกี้กูไม่ได้
เคเค
เอา
ยังชอบ
ไม่ไม่มาว่ะพี่
มันมาแล้ว เฮ้ย เอ เค เอส นี่หว่า
ตั้งในกระจก
เฮ้ยกูตกอีกกี้ด้วยไอ้ดับ
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
นี่ไงแล้วแม่ไปแอปมาก็เข้าไปมาแล้วก็
ไอ้เหี้ยเมฆ
ไม่ต้องรับ แค่นี้กระจกวะ
เอาเฮ้ยกูเผลอเปิดกระเป๋าไอ้เวน
ยอมแอปไป ตามกูด้วยนะเว้ย
เฮ้ยยิงยิงโดนไอ้วอยเวนเอ้ยยิงโดนไอ้วอยเมื่อกี้
เฮ้ยกูกู
โดนกูลอยอีกแล้ว
ลอยขึ้นมาเลย
โดนกูลอยอีกแล้ว
ไอ้น้ำไหลเก่ง
พี่บอสไอ้มึงอยู่ไหนวะพี่บอส
เอ้าตั้งไอ้วอดีโอ้โฟนกูกดสามนาทีมา
แม่งมึงอยู่ไหน
กูกดไอ้วอสามนาทีมา
อ๋อ บอกอีกทีแต่ไปไหนเมื่อกี้บอก
เฮ้ยอะไรอะไร
เอา
ไอ้แจ้งเตือน
ไอ้พี่วิ่งบอกดิเอาไปเก็บไอ้ดับให้
ว้าวกูรักใครได้เนี่ย
มึงนะกูไทยตั้งไอ้ดับไอ้ดับมันนั้นแล้ว
ตัวน้ำล้างล้าง
ไม่ได้เด็กหรอก
ไม่ได้แดกแค่กินนะ
เอาไอ้ดับตบอีกกี้ไม่โคตรสนุกอ่ะ
พี่เป็นพี่เป็นน้องกันที่ไม่เคยเรียกว่าพี่กับ
เอากูลองชนกับไอ้เหี้ยเมฆดูดิ
น้อยตั้งแต่เป็นแฟนกันมาไม่เคย
อุ้ยยิงโดนนัด ไอ้เหี้ยกูยิงโดนไอ้เมฆนัดเดียว
มีแต่มึง
โอ้อร่อยเกิน
มันไม่ได้ไม่ได้นัดเดียวแบบนัด
พี่กี้ชื่ออะไร
เก่งแค่ไหนก็แพ้ลุงอ่ะ
เฮ้ยสองสองสอง ตอนนี้กูตบไปนะกูตบพี่ด้วยไอ้ดับเฮ้ยเมาเมา เอา
ไอ้ไผ่อะไรลอยลอยลอยละ
ไอ้ไอ้แฮกยูไอ้แฮกยู
ยิงทำไมเนี่ยแม่อย่ายิงกูดิ มึงยิงกู
โอ้ไปหาทำ
เอ้าแม่มึงยิงกูทำไม มึงยิงกูเก๋ต้นน้ำทำไม คนหลัง
แป๊บแป๊บแป๊บเราขอย่อยๆพี่ก่อน
ไผ่คือก็คือวิชานารูโตะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเดียวเกาะกูแตกพ่อมึงอ่ะ
ไปช่วยพี่กี้ได้นะน้องยังน้องยังอยากซ้ำศพ
โอ้ยเค หัวแตกเลย
น่ะยิงยิงโดนไอ้วอยแล้วกูเนี่ยยิงโดนไอ้วอยแล้ว เล่นโดนตัวนะเว้ยแต่มันแต่มันยิงโดนไอ้วอยกูรำคาญมันมากเลยเนี่ย
เด็กเค
กูจะพูดเลยตัวน้ำ
ไม่น่าไม่น่าไม่น่าหัวกูแตกง่าย
เอาชนะตานี้ตาสุดท้าย
เอ้ย ยังไงยังไงก็ช่างยังไงยังไงก็ต้องแพ้เลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเราจะเล่นนานๆ
ใช่
แม่ยิงมันดิเนี่ยมันนั่งโง่ร้อยมึงยิงแล้วเนี่ย
แป๊บดิ
ไม่มาค่ายไอโฟนเลยไอโฟนมันมีปืน
โปมึงวิ่งออกหมอกเลยเหี้ยรอนาน
ช็อตช็อต
แฮกช็อต
ให้ช็อต รีบไอ้เหี้ยรีบ โอ้ไปไอ้บอลมึงโอ้เกือบแตกแล้วกู
ไหนอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว น้ำตั้งไอ้วอ กูกำลังกูยังจะตื่นกูกำลังจะตื่น ขอนัดนัดเล็กๆ
โอ้ย
กูแพ้กี้เหรอโฟนอ่ะ
บอกเลยเอ้ยพี่มันก็ตีนว่ะ เมื่อเอา
แป๊บนึง
ตบไปกี้กูหน่อยตบไปกี้กูหน่อย
เอาไอ้เหี้ย
ไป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 
ตบไปกี้ตบไปกี้ เออเออโง่พัดเอา
เอา
เอา
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
อะไร อะไร
ไอ้เหี้ยนี่ลาดกูอีกแล้ว
ผมไม่ได้เล่นเลยไอ้สัส เอาลูกพี่กูตายตอนไหน
ไอ้ไอ้ไผ่กับกูจัดการ
มึงอะลาดกู
ดูจะหนักไหมพี่
ดัน
ฮะ
คน
ใช่เหรอ เขาอยู่ที่
คน
ไอ้เจ๊
ดีใจด้วยชนะไอ้เมฆได้แล้ว
เฮ้ย
แล้วมึงแบบลอยมึงไอเหรอ
กูไหล
เฮ้ย
กู